สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีพี่น้องนะ มื้อนี้รู้สึกว่ามีหมอกค่อนข้างแรงพี่น้องนะ หมอกแรงมาก รายงานสถานการณ์วันพฤหัสตอนเช้าก่อน สภาพอากาศที่ชลบุรีเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานนี้รู้สึกว่าฝนจะตกพี่น้องนะ ฝนจะตกที่แถวๆ ป่ามะพร้าว แต่ที่ปิ่นทอง 3 ก็ไม่ตกพี่น้องนะ เช้าๆ นี้ก็มีหมอกเยอะมากครับ ตรงเส้นทางที่อยู่ป่ามะพร้าวก็มีหมอกเยอะ ลงสีขาวแทบจะมองไม่เห็นถนนหนทางเลยพี่น้องนะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังพี่น้องนะ ใส่หมวกกันน็อก รัดเข็มขัดนิรภัย เพื่อป้องกันตนเองและเพื่อนร่วมข้างพี่น้องนะ เดินทางให้สบาย เดินทางให้สะดวก ด้วยคำว่าเดินตามกฎหมาย กฎหมายบนถนนหนทาง ไฟดงไฟแดงก็ดูให้ดี ให้จอด ให้จอดดู ไฟเขียวค่อยไปพี่น้องนะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะก็มารายงานสถานการณ์ตอนเช้าๆ วันพฤหัสบดีก่อน มีหมอกเยอะ จนทำให้เรามองไม่เห็นทาง ก็ขับรถขับราก็ระมัดระวังพี่น้องเนาะ เดินทางไปไหนมาไหน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ หรือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ หรือว่าจะเป็นจักรยาน หรือว่าจะเป็นซาเล้ง ก็ขับระมัดระวังหน่อย ตอนเช้าเนี่ยก็อาจจะทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ ขอให้พี่น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพ เดินทางปลอดภัย ไปไหนมาไหนก็ดูแลตนเอง ใส่เสื้อแขนยาว ใส่แมสเพื่อป้องกันฝุ่นละออง ไม่ว่าจะเป็น PM ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองจากหมอกควันก็ดีพี่น้องนะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง อาจจะมีหมอกควันหรือฝุ่น PM ค่อนข้างที่จะเยอะ ใส่แมสก่อนออกจากบ้าน เพื่อดูแลตนเอง การเป็นหวัดเป็นไอเป็นจาม ก็จะทำให้ปอดไม่ดี ดูแลตนเอง ให้สุขภาพแข็งแรงดีที่สุดพี่น้องนะ ใส่แมสไม่ต้องอายใคร ใส่หมวกกันน็อกไม่ต้องกลัวใคร ยิ่งใส่ยิ่งดี ถ้าเราไม่ใส่เราก็โดนแน่ๆ ล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถล้มหัวน็อกพื้นบ้าง แมสไม่ใส่ก็มีฝุ่น PM บ้าง ทำให้เป็นหวัดเป็นไอเป็นจาม ดูแลสุขภาพ วันนี้มารายงานสถานการณ์สภาพอากาศตอนเช้า วันพฤหัสบดี มีฝุ่นมีหมอกเยอะ หนาวๆ เย็นๆ ใส่เสื้อแขนยาว ดูแลตนเอง เดี๋ยวจะเป็นไข้ จะไม่สบายเอา นะจ๊ะ มารายงานแค่นี้พอ สำหรับปิ่นทอง 3 นี้ก็เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก วันหนึ่งประมาณสามฤดูกาล ร้อนฝนหนาว ดูแลกันด้วยนะครับ สำหรับนะจ๊ะวันนี้ชัยรงค์ บายบายก่อน คลิปหน้าจะมารายงานสภาพอากาศใหม่ ดูแลตนเอง หมอกควันเยอะ อากาศก็หนาว สายๆ มาร้อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ สู้ๆ นะครับ